ก็จากเมื่อวานที่เราไปบุรีรัมย์มานะครับ เราก็ได้นี่มานะครับ ลูกชิ้นยืนกินนะ ที่บุรีรัมย์นะครับ ทีนี้น้ำจิ้มก็มีหลายรสชาติเนาะ น่าจะเป็นพริกเผานะครับ original แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราอะเลือกเอาเป็น original แล้วก็รุ่นน้องที่ไปด้วยกันก็คือเอาเป็นพริกเผา แต่เหมือนกับจะสลับกัน สลับขวดกันนะครับ ทีนี้เราอะไม่ค่อยทอดอะไรกินอยู่ห้อง เพราะว่ามันขี้เกียจทอดนะครับ ขี้เกียจซื้อน้ำมัน อาหารส่วนมากถ้าจะเป็นทอดๆ เราก็จะลวกเอาง่ายดี นี่นะครับ นี่คือพริกเผานะครับ คือมันหอมอะ หอมพริกเผา แล้วก็ไม่เผ็ด ไม่หวาน คือแบบมันหอมพริกเผาอะครับ เนี่ยครับ ลูกชิ้นไก่ อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะไม่ค่อยทอดกินอยู่ห้อง เพราะว่าน้ำมันมันแบบ มันเปื้อนนะครับ เราก็จะใช้การลวกเอานะครับ น้ำจิ้มอาจจะหวานไปนิดนึงนะครับ แต่หอมพริกเผามาก ถุงละ 100 100 ได้เยอะมากนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็เลยมานั่งกินข้าวเช้า ข้าวเช้าของเราคือตอน 10 โมงกว่าๆ เกือบ 11 โมงแล้วนะครับ ถ้าทอดมันก็จะอร่อยกว่าเนาะ แต่เรารู้สึกว่าลวกเอาก็ง่ายดี นี่นะครับ ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ไปซื้อมากินได้นะครับ จริงๆ เมื่อครั้งที่ฝึกงานที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อะ เราก็มีโอกาสไปซื้อกินเหมือนกันนะครับ ครั้งหนึ่ง แต่พอวันเมื่อวานเนาะ ไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะ ไปทำธุระ ก็ซื้ออีกนะ แวะพาน้องที่ไปด้วยกันคือพาแวะทุกจุดเช็คอินในบุรีรัมย์เลย เสียดายนะครับ ไม่รู้ว่ารสชาติ original จะเป็นยังไง เพราะว่าขวดสลับกัน ขวดไม่เหมือนกันมาก กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดนะ แล้วตัวเองเป็นคนไม่กินเผ็ดด้วย นี่นะครับ อร่อย อร่อยหรือหิว น่าจะอร่อยอะ